สวัสดีชาว Slam Dunk ทุกคนนะครับ ก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆก่อนรับชมคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะครับ โอเค วันนี้อยู่ในเซิร์ฟนอกนะครับ ไม่ใช่เซิร์ฟไทยนะ โอเค วันนี้จะมาปล่อยของซากุระงิแบบสดๆแบบเลเวลหนึ่งให้เพื่อนๆดูนะครับ เออซากุระงิร่างสองนี่แหละ เออวันนี้จะเป็นซูเปอร์ไซย่าซากุระงิสักวันหนึ่งนะครับ ก็รอรอดูครับ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับเพื่อนๆ ก่อนจะไปรับชมครับ ผมมีเพจเติมเกมดีๆ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ Go Online นะครับ จุดเด่นของเพจนี้นะครับ วิธีเติมนะครับ ต้องใช้ ไอ ดี Pass ที่ใช้ล็อกอินเข้าเกมของลูกค้าในการเติมนะครับ ราคาถูกกว่าเติมเองในเกม เจ็ดถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพื่อนๆ ก็ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประกันได้นะครับ หากเพื่อนๆสนใจ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยครับ โอเคครับ ก็ผมเองนะครับเนี่ยสเต็กเนี่ยสเต็กเนี่ยเออ ก็ซากุระงิร่างสองนะครับเพื่อนๆ โอเคเล่นเล่นที่สนามโชโฮคุนะครับ ก็ใครจะได้จัมบอลก่อน เพราะมันฝ่ายเราอยู่แล้วอาคังิจัมมาลูกนี้สวยครับ มาเพื่อนจิน เอ้าจินชูดเลย ไม่ลง rebound ได้ครับอาคังิแต่มาเพื่อนกูทำแต้มเองนี่ปุก เหินเหิน เหินบนอากาศอย่างสวยงาม <laughs> นึกคำไม่ออกนะครับเมื่อกี้ เหินเวหาเออ ดังแบบเหินเวหาไปเลยแล้วชูดกลางไปดิไม่โล่งยังลงอ่ะ ไม่โล่งยังลง ซากุระงิร่างกระจอกวิ่งมาจังหวะนี้ ร่างหนึ่งนะครับเมื่อกี้ร่างหนึ่งโอเคซากุระงิร่างเท่ร่างสอง สามแต้มแม่งเลย <laughs> หยอกหยอกโอเคลงมาเฮ้ยลงอีกแล้วอันนี้โล่งๆนะครับ อันนี้คือ skill ของมันเลยนะครับไม่ได้ชูตกลางปกตินะก็คือ skill shoot ของมันเลยนะครับซากุระงิร่างสอง แล้วก็เข้าไป dunk แบบสบายๆอันนี้ผมเล่นแบบ เล่นเลเวลแรกๆอ่ะไม่รู้เล่นกับ bot ป่ะนะเออ ของเซิร์ฟนอกนะครับไม่ใช่เซิร์ฟไทยนะครับโอ้บล็อกไม่โดน รู้สึก lag ๆยังไงก็ไม่รู้ ดูได้อย่างเดียวนะตอนนี้บล็อกไม่ได้หรอก ก็นี่เน้นย้ำนะครับว่าเลเวลหนึ่งนะครับเพื่อนๆไม่ได้อัพอะไรเลยนะฮะ เออไม่ลง rebound ได้ ผมทำได้ทุกอย่างตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นร่างสองคือผมทำได้ทุกอย่างนะครับ จินสามแต้มเลยลูกนี้โอ้นำขาดเลยครับ เดี๋ยวผมขอแบบไปเก็บเลเวลในเซิร์ฟนอกก่อนนะจะมาเล่น rank ให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เออนี่ก็เล่นแบบฮาๆไปก่อนนะ กุลังหงีเข้าไป dunk เน้นดู skill พอนะครับเพื่อนๆอย่าไปซีเรียสอะไรมากมายนะครับเน้นดู skill พอว่าเลเวลหนึ่งมันประมาณเนี้ย อื ใจกล้ามากเลยว่ะ กินมาหัวร้อนละ หัวร้อนอะไรนำอยู่ บาวมา โอ้โหอาคังี จังหวะนี้แล้วปรูปรูเรียบร้อยครับแหม ไม่ส่งให้ซากุระงิวะส่งให้ซากุระงิก็ทำแต้มได้แล้ว เนี่ยแค่เนี้ยจบเนี่ยเนี่ยแค่เนี้ยปุ้งเฮ้ยเมื่อกี้เห็นเหมือนมันจะส่งได้ปะ หลอกส่งได้ด้วยเหรอ ไม่น่าได้น่าจะเข้าใจผิดไปเอง นี่ steal ดิเล่นช้าอย่างนี้ steal ดิซากุระงิร่างปลอม ซากุระงิร่างหนึ่ง จะมาสู้ร่างสองได้ยังไง ulti ซากุระงิร่างสองก็จะมีสองรูปแบบนะครับเพื่อนๆ ถ้าอีกฝั่งถือบอลเนี่ยเราจะมี skill ที่บล็อกบล็อกมันได้นะครับแต่ถ้าแบบ เรายิงแล้วเราไม่ลงเนี่ยจะมี skill ที่เป็น rebound ที่ ulti rebound shoot dunk ลงไปนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนี่เลยปุ้งนี่เลยนี่เลยไม่รีรอ อย่างโหด กุลังงิขึ้นไปง่ายๆเลยเหรอวะ โอเคครับก็ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสองครับสกอร์ตอนเนี้ย ก็น่าจะเล่นกับพวกคนเริ่มเล่นแรกๆนะครับเพื่อนๆอืมเพราะว่าอันนี้เลเวลหนึ่งเลยนะ ไม่ได้เลเวลหนึ่งหรอกเป็นเลเวลอะไรสักอย่างหนึ่งของผมเนี่ยผมจำไม่ได้นะ แต่ไม่ไม่ได้เยอะครับก็เพิ่งเริ่มเล่นนะในเซิร์ฟนอก ซากุระงิจังหวะนี้ชูดลองเล่นเล่นดีกว่าแล้วเรียบร้อยลง จะเข้าได้ไงวะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจช่องนี้ด้วยนะครับ